หัวใจคำราม ฟ้าพรำ
สวัสดีครับ พี่น้อง ที่เคารพรัก สวัสดีครับพี่น้องมวลมหาประชาชนที่รักที่เคารพครับ นะครับ ต้องกราบเรียนกับพี่น้องอย่างตรงไปตรงมา ต้องกราบเรียนกับพี่น้องว่าการต่อสู้ที่ผ่านมานั้น เราเดินมาถูกทางแล้วครับพี่น้องครับ แต่ด้วยความหนา ด้วยความด้าน นะครับตั้งแต่เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย ลงสู่ท้องถนน ตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคมนั้นจนถึงวันนี้ นะครับก่อนหน้าลุงกำนันนิดเดียวเองครับลุงกำนันลงสู่บนท้องถนนวันที่ 31 ตุลาคม นะครับการต่อสู้และแนวทางการวิธีการปฏิบัติต่างๆ ต่อสู้บนพื้นฐานของความถูกต้อง ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับพี่น้องครับและเราจะเดินทางอย่างนี้ตลอดไปครับพี่น้องครับ เดินทางไปจนกว่าจะได้รับชัยชนะนะครับพี่น้องครับ ต้องกราบเรียนว่าผมนายอุทัยยอดมณีในฐานะเป็นนายกองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงนั้น หลายครั้งหลายครา ของการต่อสู้ของบทบาทของนักศึกษานั้น หลังจากเหตุการณ์ 14 ตุลา 16 6 ตุลา 19 แล้วนะครับเขาว่านักศึกษาห่างหายไปจากการต่อสู้ภาคประชาชนแต่ต้องกราบเรียนกับพี่น้อง วันนี้ นะครับทุกๆเวทีนะครับเวทีกปปส.นะครับทุกๆภาคส่วนนะครับมีนักศึกษาอยู่ทุกๆเวทีและออกมาขับเคลื่อนออกมาต่อสู้ ร่วมกับมวลมหาประชาชนครับพี่น้องครับนักศึกษาจะขอยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนตลอดไปครับพี่น้องครับ และต้องกราบเรียนกับพี่น้องว่า วันนี้นั้น ระยะทางและการเวลา ที่เดินทางมา3 เดือนกว่าๆนั้น พูดได้ว่าทราชยิ่งลักษณ์ชินวัตรและคณะ ภายใต้การนำของทราชทักษิณนั้น มันทั้งหนาทั้งด้านยิ่งกว่าพื้นถนนหน้า MBK นี้จริงๆครับพี่น้องครับ แต่ภายใต้การหนาการด้านนั้น ผมเชื่อความอดทนอดกลั้นของมวลมหาประชาชน นะครับ มีความอดทนที่มากกว่ายิ่งใหญ่กว่าเพราะว่าเราออกมาต่อสู้ เพื่อเป็นการรักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ครับพี่น้องครับ และต้องกราบเรียนกับพี่น้องอย่างตรงไปตรงมาว่าวันนี้นั้น รัฐบาลทรราชภายใต้การนำของยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้น ไม่มีอะไรเหลือแล้วครับพี่น้องครับสรสเป็ดเหลิมก็สั่งการอะไรไม่ได้แล้วครับพี่น้องครับ วันนี้มีใครบ้าง ที่ยืนเคียงข้างกับรัฐบาลทรราชนะครับพูดได้ว่ามีเพียงแค่น้อยนิดครับพี่น้อง DSI บางส่วน ตำรวจบางส่วนพี่น้องมวลชนกลุ่มคนเสื้อแดงบางส่วนแค่นี้เองครับพี่น้องไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่ามวลมหาประชาชนครับพี่น้องครับ และต้องกราบเรียนกับพี่น้องว่าการต่อสู้ ภายใต้ หลักการ สันติวิธีอหิงสาปราศจากอาวุธและไม่ใช้ความรุนแรงนั้น เราต้องใช้ความอดทนอดกลั้นเป็นที่ตั้งครับ ต้องใช้ หลักสันติวิธีนะครับ ภายใต้ การเดินทางของลุงกำนันและทุกๆเวทีนั้น เรายึดหลัก สันติวิธีมาโดยตลอดนะครับ และการต่อสู้กับพวกทรราชนั้น เรายึดหลักวิธีสันติวิธีเลยต้องใช้ความอดทนอดกลั้น เป็นที่ตั้งและอดทนอดกลั้นอย่างสูงที่สุดครับพี่น้องครับ แต่ในบางครั้งนั้น การอดทนอดกลั้นนั้นก็มีกันบ้างครับ สันติวิธีอหิงสาแต่บางครั้งก็มีกันบ้างนิดหน่อยอหิงสวนใช่ไหมครับพี่น้องครับ แต่การอหิงสวนนั้นนะครับต้องบอกตรงไปตรงมามีไม้หนึ่งตัวมีปาก ที่ไว้คอยพูดเราสวนกับไม้เราสวนกับคำพูดเราสวนกับสองมือเปล่าสองเท้าเปล่าโดยที่เราไม่ใช้อาวุธครับพี่น้องครับนี่คือการสวนของมวลมหาประชาชนครับพี่น้องครับ และต้องกราบเรียนกับพี่น้องว่า ทุกๆครั้งการต่อสู้ตั้งแต่วันที่30พฤศจิกายน น้องทวีศักดิ์โพแก้ว นะครับนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นน้องของกับผมเองนะครับ ภายใต้การต่อสู้นั้นก็ถูก อำนาจรัฐ นะครับ เข้ามากระทำการ วันนี้คดีความของน้องทวีศักดิ์ยังไม่ได้คืบคลานไปถึงไหนเลยครับพี่น้องครับสอบถามไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สอบถามไปยังคำนวณวิทย์ทูปกระจ่างกราบเรียนตรงไปตรงมาคดีความยังไม่คืบหน้าแม้แต่นิดเดียวครับพี่น้อง และ ทุกๆคดีความ ไม่ว่าจะเกิดที่คปท.เวทีเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณวสุ ไม่ว่าจะเป็น ที่ล่าสุดนี้คือพี่สุทิน คุณพี่ประคองที่ผ่านมานะครับ คุณยุทธนาไม่มีความคืบหน้าทางด้านคดีความแม้แต่นิดเดียว สิ่งที่มวลมหาประชาชนต้องต่อสู้และต้องนำพาชัยชนะมาให้ได้และสิ่งที่จะต้องปฏิรูปประเทศไทยเป็นลำดับแรกคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับพี่น้องครับ ปฏิรูปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปฏิรูปเรื่องการศึกษาครับพี่น้องวันนี้ต้องกราบเรียนอย่างตรงไปตรงมา การศึกษาของประเทศไทยนั้นอยู่อันดับ8ของอาเซียนครับพี่น้องครับ อันดับ8ของอาเซียน แพ้มาเลแพ้ฟิลิปปินส์แพ้อินโดนะครับแพ้เวียดนามนี่หรือครับประเทศไทยภายใต้การบริหารงานของรัฐบาลทรราชยิ่งลักษณ์ และ10 กว่าปีที่ผ่านมา ภายใต้การบริหารงานของทรราชทักษิณชินวัตรจวบจนถึงทุกวันนี้ทำให้ประเทศไทยตกต่ำและย่ำแย่ สิ่งที่ว่าเพิ่มพูนขึ้นมาก็คือนักธุรกิจในเครือข่ายของทักษิณชินวัตรมีแต่มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองจากการโกงกินเงินภาษีของพี่น้องประชาชนจากการทุจริตคอร์รัปชันครับพี่น้องครับ ทุจริตในเชิงนโยบาย และวันนี้เป็นอย่างไรครับพี่น้องครับ ต้องกราบเรียนมายังพี่น้องชาวนาวันนี้พี่น้องชาวนารับจำนำข้าวและเป็นยังไงชาวนาคือกระดูกสันหลังของชาติแต่วันนี้ทราชยิ่งลักษณ์ชินวัตรเขาหักกระดูกสันหลังของชาติเขาโกหกชาวนาครับพี่น้องครับ นี่คือนำนโยบายประชานิยมมาใช้ เพื่อที่จะให้ได้คะแนนมาเพื่อที่จะให้ได้ชัยชนะในการเลือกตั้งแต่ผลสุดท้ายชัยชนะที่ได้มานั้นกลับมาทำร้ายพี่น้องประชาชนคนไทยเสียกันเองครับพี่น้องครับ ผลการเลือกตั้งเป็นอย่างไรที่ผ่านมานะครับวันที่2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นต้องกราบเรียนกับพี่น้องว่า ไม่มีความชอบธรรมใดๆทั้งสิ้นสำหรับการจัดการเลือกตั้งในวันที่2ที่ผ่านมาและยังคงดื้อด้านที่จะให้กกต.จัดการเลือกตั้งต่อไปอีกต้องกราบเรียนกับกกต.นะครับว่าต่างกรรมต่างวาระเหตุการณ์ตั้งแต่วันที่ 22 23 24 25 26 ที่ผ่านมาเป็นหนึ่งคดีความของกกต.ที่จะต้องรับผิดชอบนะครับและงบประมาณอีก 3,800 กว่าล้านกกต.ก็ต้องรับผิดชอบเพราะผลการเลือกตั้งต้องเป็นโมฆะแน่นอนครับพี่น้องครับ นอกจากกกต.ต้องรับผิดชอบแล้วนั้น คนที่ไม่สามารถปฏิเสธได้เลย นะครับก็คือทรราชยิ่งลักษณ์ชินวัตรต้องติดคุกติดตารางแน่นอนครับพี่น้องครับ หมายความว่าการต่อสู้ของมวลมหาประชาชนนั้น พี่น้องต่อสู้มาถูกทางแล้วนะครับเดินทางมาตรงจุดตรงเป้าหมายแล้วแต่พี่น้องต้องอดทนต้องสามัคคีนะครับ พี่น้องต้องยืนหยัดนะครับอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องของความชอบธรรม ที่พี่น้องเดินทางมานะครับวันนี้ ต้องกราบเรียนกับพี่น้องว่าลุงกำนันสุเทพไม่ได้เป็นนักการเมืองวันนี้ลุงกำนันสุเทพเป็นประชาชนที่พี่น้องขนานนามและเรียกขานกันว่ากำนันสุเทพครับพี่น้องครับ วันนี้ทุกๆเวทีไม่ว่าจะเป็นเวทีกปท.เวทีคปท.เวทีกปปส.เราเดินทางร่วมเส้นทางเดียวกันต่อสู้ในการขับเคลื่อนขับไล่รัฐบาลทรราช และ การขับไล่รัฐบาลทรราชยังไม่เพียงพอครับพี่น้องเราต้องเดินทางไปสู่การปฏิรูปประเทศไทยเพื่อประชาชนโดยประชาชนครับพี่น้องครับ ปฏิรูปประเทศไทยนั้นมีหลายด้านที่จะต้องปฏิรูปครับพี่น้องครับ กล่าวเบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติปฏิรูปเรื่องการศึกษาปฏิรูปเรื่องพลังงานปฏิรูปเรื่องที่ดินนะครับปฏิรูปเรื่องคณะกรรมการการเลือกตั้งกฎหมายว่าด้วยเรื่องการเลือกตั้งเราต้องปฏิรูปกันใหม่ครับนั่นหมายความว่าเราจะไม่ยอม ให้มีการเลือกตั้งที่สมบูรณ์แบบ เพราะเราจะไม่ยอมให้นักการเมืองเข้ามาปฏิรูปประเทศไทยร่วมกับพวกเราถ้าเขายังเป็นนักการเมืองอยู่เขาต้องเป็นประชาชนเสียก่อนใช่ไหมครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับ หลายหลายท่านคือประชาชนเต็มขั้น วันนี้เดินทางร่วมกับพี่น้องประชาชนบนท้องถนน เพื่อที่จะดำเนินการเดินทางไปสู่การปฏิรูปประเทศไทยโดยการจัดตั้งสภาประชาชนนะครับและสิ่งเหล่านี้ต้องเกิดขึ้นได้โดยประชาชนอย่างแท้จริงต้องกราบเรียนกับพี่น้องว่าวันนี้ ภายใต้สถานการณ์ หลายๆอย่างนะครับ เวทีคปท.ยกตัวอย่างนะครับถูกหมาลอบกัดทุกค่ำคืนครับพี่น้องครับที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับหมาลอบกัดทุกค่ำคืนแต่ไม่เคยเกรงกลัวไม่เคยหวั่นไหวและเราเดินหน้าอย่างเดียวเพื่อสู่การปฏิรูปประเทศไทยและ มวลมหาประชาชนก็เช่นเดียวกัน เดินหน้าไปสู่การปฏิรูปประเทศไทยโดยประชาชนอย่างแท้จริง วันนี้ นะครับ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องที่เวทีปทุมวัน นะครับหลังจากการประชุมร่วมกันกับลุงกำนันและคณะกรรมการกปปสนะครับเพราะว่าตัวแทนของคปทนั้นก็เป็นคณะกรรมการร่วมกปปสเช่นเดียวกันนะครับการทำงานนะครับเรา สมานสามัคคีนะครับหารือร่วมกันโดยตลอดนะครับและต้องกราบเรียนกับพี่น้องว่า วันนี้นั้น ภายใต้ความหนา ความดื้อด้าน ของทรราชยิ่งลักษณ์นั้น มีอยู่ไม่เท่าไหร่หรอกครับ เขามีอำนาจรัฐอยู่ไม่เท่าไหร่สั่งการก็ไม่ได้เท่าไหร่นะครับขอให้พี่น้องอดทนอดกลั้น และพี่น้อง ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นะครับพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเดินทางขึ้นมากรุงเทพนะครับอาจจะเหนื่อยล้ากันบ้างนะครับก็กลับไปพักผ่อนบ้างแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่นะครับออกมาต่อสู้ร่วมกันและขอยืนยันนะครับภายใต้หลักเกณฑ์นะครับนักศึกษาจะอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนจนกว่าจะได้รับชัยชนะร่วมกัน จนกว่าจะได้ปฏิรูปประเทศไทยร่วมกัน จนกว่าจะได้มีสภาประชาชนอย่างแท้จริงนะครับนี่คือคำยืนยันของนักศึกษานะครับและจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดนะครับจะเดินทางอย่างนี้ไปตลอดต่อสู้ร่วมกันนะครับใช้หลักวิธีสันติวิธีอหิงสาปราศจากอาวุธและไม่ใช้ความรุนแรงนี่คือแนวทาง ที่เราดำเนินการมาโดยตลอดนะครับวันนี้ ต้องยอมรับลุงกำนันสู้ไม่ถอยและลุงกำนันถอยไม่เป็นแน่นอนครับพี่น้องครับ และปรบมือให้กำลังใจกับมวลมหาประชาชนที่อยู่ทางบ้านด้วยครับพี่น้องครับ มือตบนกหวีด มือตบนกหวีด นะครับเราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นะครับเพราะเรามีภารกิจร่วมกัน มีแนวทางเดียวกัน ไปสู่เป้าหมายที่ชัดเจน นะครับไม่มีอะไรที่จะมาเปลี่ยนแปลงความรู้สึก ไม่มีอะไรจะมาเปลี่ยนแปลงความคิดของนักศึกษาได้ไม่มีอะไรจะมาเปลี่ยนแปลงความคิดของพี่น้องประชาชนได้ นะครับโดยเฉพาะแกนนำทุกภาคส่วนเดินหน้า สู่การปฏิรูปประเทศไทยอย่างแท้จริง นะครับและภายใต้หลักเกณฑ์และบนพื้นฐานของความถูกต้องนั้นต้องกราบเรียนกับพี่น้องอีกประการหนึ่งว่า สิ่งที่สำคัญที่สุด ของการต่อสู้นั้น นะครับนอกจากแกนนำแล้วก็คือพี่น้องประชาชนนี่แหละครับคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ผมไม่มีอะไร ที่จะพูดไปมากกว่าคำว่าพี่น้องประชาชนทุกท่านมวลมหาประชาชนทุกท่านหัวใจสุดยอดมากครับหัวใจแกร่งกล้ามากครับพี่น้องครับ นะครับท้ายที่สุดนี้ นะครับ เป็นวลีและเป็นคำพูดของกระผม ที่กระผมพูดทุกค่ำคืนบนเวทีเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.นะครับขอวลีนี้มาพูดจากับพี่น้องบนเวทีปทุมวันให้กำลังใจซึ่งกันและกันและจะต่อสู้ไปด้วยกันไม่ทิ้งกันเพราะพวกเราคือพี่น้องกัน รักกัน ไม่ทิ้งกัน พี่น้องกัน รักกัน ไม่ทิ้งกัน พี่น้องกันรักกันไม่ทิ้งกันขอบคุณครับ
ปรบมือดังๆให้กับอุทัยยอดมณีหน่อยครับพี่น้องครับ